ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นจังหวัดที่มีพรมแดนด้านทิศตะวันออกติดกับสปป.ลาว แขวงสะหวันนะเขต โดยมีแม่น้ำโขงเป็นพรมแดนกั้น ระยะทางยาวประมาณ 25.5 กิโลเมตร ในพื้นที่ของอำเภอชานุมาน ซึ่งติดกับอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี และอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร มีจุดผ่อนปรน1แห่ง บ้านยะคุ และท่าข้ามประเพณีอีก3แห่ง ท่าข้ามประเพณีบ้านนาสีดา ท่าข้ามประเพณีบ้านโคกสาร ท่าข้ามประเพณีบ้านบุงเขียว ในปัจจุบันสถานการณ์การติดเชื้อการแพร่ระบาดโควิด -19 มีความรุนแรง และแพร่กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ งานสืบสวนปราบปรามตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ได้จัดทำขั้นตอนการปฏิบัติงาน SOP โดยเฉพาะการตรวจค้นและการจับกลุ่มกลุ่มเป้าหมายในวิธีใหม่หรือ New Normal ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ก่อนการตรวจค้นจับกลุ่ม ต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเพื่อป้องกันการติดเชื้อการแพร่ระบาดโควิด -19 สำหรับการตรวจค้นจับกลุ่มเป้าหมาย เช่น เครื่องวัดอุณหภูมิ ถุงมืออนามัย แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือและทำความสะอาดอุปกรณ์ หน้ากากอนามัยเฟสชิลด์ ชุดสวมใส่ที่รัดกุม หรือชุด PE ขั้นตอนที่ 2 ขณะการตรวจค้นจับกุม ในการตรวจค้นจับกุมเพื่อป้องกันการติดเชื้อการแพร่ระบาดโควิด -19 สำหรับขณะตรวจค้นจับกุมกลุ่มเป้าหมายควรปฏิบัติดังนี้ ต้องแต่งกายให้รัดกุมหรือใส่ชุด PE สวมหน้ากากอนามัยเฟสชิลด์ สวมใส่ถุงมืออนามัยให้เรียบร้อย ต้องตรวจวัดอุณหภูมิกลุ่มเป้าหมาย ไม่เกิน 37.3 องศา ก่อนทำการตรวจค้นจับกุมทุกครั้ง พยายามรักษาระยะห่างและถ้าจำเป็นก็ให้สัมผัสน้อยที่สุด และปฏิบัติการด้วยความระมัดระวัง ห้ามนำมือมาสัมผัสบริเวณใบหน้าหรือบริเวณเนื้อเยื่อก่อนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ขั้นตอนที่ 3 หลังการตรวจค้นจับกุม หลังจากตรวจค้นจับกุมกลุ่มเป้าหมาย เพื่อป้องกันการติดเชื้อการแพร่ระบาดโควิด -19 ควรปฏิบัติดังนี้ ให้ใช้แอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดอุปกรณ์ หรือบริเวณที่กลุ่มเป้าหมายสัมผัส เช่น ปากกา กุญแจมือ รถยนต์ โต๊ะเก้าอี้ เป็นต้น ให้ถอดชุด PE ถุงมือ หน้ากาก เฟสชิลด์ หรืออุปกรณ์ที่ใช้แล้วที่ถูกสัมผัสนำใส่ถุงทิ้งลงถังขยะที่ระบุขยะติดเชื้อ ทำความสะอาดร่างกายที่สัมผัสด้วยแอลกอฮอล์หรืออาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย การจับกุมและการขยายผลจับกุมเครือข่าย ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ดำเนินการอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองและการกระทำผิดอย่างอื่นที่ผิดกฎหมาย ได้ร่วมตั้งจุดตรวจจุดสกัด ตรวจตามแนวตะเข็บชายแดนที่คาดว่ากลุ่มคนดังกล่าวจะซุกซ่อนอาศัยรอจังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอ ออกสืบสวนหาข่าวกับคนในพื้นที่ รวมทั้งออกตรวจสอบสถานที่สุ่มเสี่ยงต่างๆ ที่กลุ่มเป้าหมายหรือเครือข่ายใช้เป็นเส้นทางหรือสถานที่ในการกระทำความผิด เช่น สถานีขนส่ง สถานบันเทิง สถานประกอบการต่างๆ เช่น ร้านคาราโอเกะ สถิติการจับกุมการหลบหนีเข้าเมืองในปีนี้ เดือนมกรา 3 ราย เดือนกุมภา 7 ราย เดือนมีนา 3 ราย เดือนเมษา 3 ราย เดือนพฤษภา 1 ราย จากสถิติการจับกุมคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง พบว่าผู้ต้องหาส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างด้าวเข้ามาก่อนสถานการณ์โควิด ซึ่งแอบซ่อนอยู่ตามหมู่บ้านและสถานที่ต่างๆ ซึ่งได้จากผลการสืบสวน ผลการสืบค้นในระบบสารสนเทศของสตม.และการสืบสวนหาข่าวของคนในพื้นที่ อีกทั้งการเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะฝั่งสปป.ลาว ไม่ให้ประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนำเรือลงไปในแม่น้ำ หากฝ่าฝืนจะต้องรับโทษหนัก ปัจจุบันคนต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง และกลุ่มเครือข่ายที่นำพาคนต่างด้าวลักลอบเข้ามายังไม่พบการกระทำผิดแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามชุดสืบสวนปราบปรามตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอำนาจเจริญยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มข้นและเข้มแข็งเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองและกลุ่มเครือข่ายที่นำพาคนต่างด้าวลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย บูรณาการร่วมกับหน่วยความมั่นคง ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยความมั่นคง ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชานุมาน กองร้อยทหารพรานที่ 2305 กองกำลังสุรนารี และนรข.ออกตรวจตามตะเข็บชายแดนตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงการตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่ตู้ยามพิทักษ์ราษฎร์บนถนน 2304 ตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ และตู้ยามบ้านโคกกง บนถนน 2304 ตำบลโคกกง อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ